เช้านี้ทำไข่ตุ๋น ร้อนบ่ร้อนบ่โอ้ย ร้อนร้อน
อันนี้อร่อยมาก อันนี้อร่อยมาก
อร่อยหรือเปล่า ไข่ตุ๋นเบคอน นี่จ้ะไข่ตุ๋นเบคอนเนี่ย จะกินบ่ทุกคน น่ากินน่ากินจ้า กินมื้อเช้าทุกคน <laughs> มื้อเช้า กินหยอง
ครับ โอ้ทุกคน มันจะร้อน
อืมออกมาสักพักแล้ว
อืม อร่อยดี แม่บอกว่าแม่ใส่ใช่
โอ๊ย
ไข่ หกฟอง
ใช้ไข่ใช้นมใช้น้ำ อืมจาน อันนี้จานเล็กเพราะว่าแบ่งต้องแบ่งเพราะว่าใส่ซึ้งไม่ได้
มันมีที่
จังได้มันต้องได้สามนั่นแหละ เราแบ่งออก
อือหือ
อร่อยดิ
อือหือ
เด้งดึงเด้งดึงดีมาก
ดู
ตก